ลูกก็ตั้งสัจจะได้ ถ้าลูกคิดไม่ได้ลูกก็ตั้งสัจจะไม่ได้ ไม่ต้องทำอะไรหรอกพอตั้งสัจจะแล้วก็ อยู่ในนั้นแหละความคิดความรู้สึกนึกคิดลูกไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นคิดถึงสัจจะของตัวเองอย่างเดียว ที่ได้ลั่นวาจาแล้วได้พูดอะไร คิดแต่เรื่องนั้นแหละนั่นแหละคือสมาธิ นั่นแหละคือคุณงามความดีที่จะไหลรวมกันสู่จุดเดียวคือสัจจะความจริง จึงเรียกว่าสัจธรรม นั่นถ้าใครมีสัจธรรมใครมีสัจจะความจริงแล้วผู้นั้นก็จะได้ดีได้ดีตลอดตลอดไป นี่รู้หลวงปู่ ตั้งสัจจะจะไม่คืนบ้านตั้งสัจจะจะไม่กลับมาเสพกามอีกตลอดอนันตกาล หากรู้ตัวว่าเกิดเมืองฟ้าเมืองแสนในกามภพอยู่ก็จะไม่กลับมาเสพกามอีกหรือเกิดในพรหมโลกเรื่องกามแห่งความทะเยอทะยานอยากอีกก็จะไม่มี เห็นไหมเนี่ยลูกเราจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเข้าสู่เมืองพระนิพพานให้ได้ หากแม้นบุญบาวาสนาบารมีเรายังไม่ถึงที่เกิดที่ไหนเราก็ภาวนาละกิเลสที่นั่นเลย นี่คือสัจจะความจริงที่หลวงปู่ได้ตั้งไว้ไม่ลืมจนถึงปัจจุบัน หากแม้นเพียงพอแล้วก็ตามก็เอาสัจธรรมมาสอนลูกสอนเต้า เป็นคนจริงคนจังจึงจะสามารถที่จะนำพาตัวเองตลอดรอดฝั่งได้ ไม่งั้นก็หลงโลกหลงทางต่อไปหลงตามหมู่ตามพวกอย่าลืมว่าเปรตผีมีมากกว่าคนดี คนดีมีน้อยมากที่สุด เปรตผีมีมากที่สุด อย่างนั้น ผู้ ยุแยงตะแคงด้วย จึงมีมากกว่าผู้ที่จะดึงรั้งเข้าสู่คุณงามความดี ผู้ที่ยุแยงตะแคงรั่วให้หลงโลกหลงทาง คือความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ภายในใจของพวกเรานั่นแหละ ตัวสังขารขันธ์หรือเปรตผีที่มันนึกมันคิดอยู่ในใจของลูกของเต้าเดี๋ยวนี้แหละ นี่แหละคือเปรตคือผีล้วนๆล่ะ ความคิดทุกสิ่งอย่าง เห็นไหมล่ะ พระจึงไปเสพกามมันก็เป็นความคิด ว่าตัวเองพ้นโลกพ้นสงสารแล้วไปเสพกามกับลูกศิษย์นั่นที่เป็นข่าวดังๆอยู่นั่นเมื่อกี้นั่น คนรู้ก็ทราบอยู่นั่นมัน ก็หลงในความคิดของตัวเองแล้วมันจะสิ้นอาสวะได้ได้แบบไหน ผู้ที่สิ้นอาสวะเพื่อนไม่หลงกับความคิดแล้วความคิดชั่วความคิดดีถือว่าเป็นเปรตเป็นผีทั้งนั้น เพื่อนอาศัยสติตัวเดียวในการรู้แล้วก็ทิ้งปั๊บทิ้งปั๊บทิ้งปั๊บตลอดตลอดแค่นั้นเอง คิดชั่วก็ตามคิดดีก็ตาม ถ้ามีเหตุสมควรทำเพื่อนจึงทำในสิ่งที่ดีแต่เพื่อนทิ้งชั่วทั้งหมด ถึงจะเป็นความคิดที่ไม่มีรูปไม่มีร่างไม่มีตัวไม่มีตน ก็ตาม แต่ว่าก็ทำให้สัตว์โลกสั่นคลอนหวั่นไหว นี่แหละกิเลสที่มันรุนแรงที่ออกหน้าออกตาทำให้สัตว์โลกหน้าด้านไม่มียางอาย ก็สัตว์ก็พวกเปรตพวกผีที่ไม่มีตัวไม่มีตนคือความคิดตัวนี้แหละพวกมารกลุ่มนี้แหละ มันทำให้ไปทำชั่วมันสั่งให้ทำชั่วก็ตัวเดียวนี่แหละ ถ้ามีคุณงามความดีหน่อยมันก็สั่งไปทำคุณงามความดีแล้วก็ค่อยแอบแฝงอยู่กับคุณงามความดี พอได้ช่องมันก็ดลใจ โดนใจโดนแบบไหนก็ใช้ความรู้สึกนึกคิดเรานั่นแหละ เราก็คิดในทางที่ดีก่อนแล้วก็ค่อยไหลเข้ามาสู่ความชั่ว นี่แหละหลวงปู่จึงประกาศก้องเลยแล้วในไตรภพนี่ อาถรรพ์นั้นนะลูกจึงจะสามารถที่จะข้ามได้ไม่งั้นข้ามไม่ได้ ประกาศก้องไปเลยตั้งสัจจะเลยจะทำอะไรนั่นมันจึงจะสำเร็จได้ ไม่งั้นลูกไม่สามารถสำเร็จได้ โดนเปรตโดนผีโดนมารมันครอบงำจิตใจลูกเต้าตลอดตลอดไป ใครช่วยลูกไม่ได้นอกจากลูกเต้าจะช่วยลูกเอง หลวงปู่ก็ช่วยได้แต่เพียงคำสอน ถึงหากแม้หลวงปู่ใหญ่จะเข้าไปช่วยจนใจแทบจะขาดตามภาษาสมมติแห่งโลกที่เขาพูดกันก็ตามแต่หลวงปู่ก็ไม่สามารถช่วยพวกลูกพวกเต้าได้เพราะใจลูกใจเต้าเปรตผีมันครอบงำอยู่มันครอบครองนครใจของลูกของเต้าอยู่ถ้าลูกต้องการ เท่านั้นแหละลูกจึงจะสู้ได้ อาศัยอาวุธที่สำคัญที่สุดก็คือสัจจะตัวเดียวเท่านั้นแหละ ลูกจึงจะสามารถแคล้วคลาดตลอดรอดฝั่งได้ จึงจะสามารถมีศีลที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้จึงจะสามารถที่มีภาวนาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ ทุกวี่ทุกวันก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก มันดู ศีลของตัวเองที่ขึ้นด้วยสัจจะตัวนั้น หลวงปู่ดูตลอด สัจจะเราเสมอต้นเสมอปลายไหมที่เราตั้งไว้ ตั้งแต่ของฆราวาสอยู่เราดูของเรานี่เราได้ลั่นวาจาแล้วคำพูดของเราเมื่อวันนั้นเราได้พูดแล้วนี่ เราลืมหรือยังเราลืมไหม และเราได้ทำตามที่เราพูดหรือไม่ นี่แหละหลวงปู่จะหมั่นดูศีลของหลวงปู่คือสัจจะความจริงตลอด คำที่เราลั่นวาจาจะไม่เกินบ้านอีกตลอดอนันตกาลนี่ของเราตัวนี้ด่างพร้อยไหม คำคิดที่เราจะไม่เสพกามอีกกลับมาเสพกามมาเวียนว่ายตายเกิดอีกตลอดอนันตกาล สัจจะตัวนี้ศีลตัวนี้เราด่างพร้อยไหม ดูอย่างนี้ลูกทุกวี่ทุกวัน ตื่นเช้ามาก็ดูจะนอนก็ดู ดูตัวนั้นเข้าตัวนั้นก่อนค่อยไปอย่างอื่น อย่าให้สัจจะตัวนี้ด่างพร้อยถ้าสัจจะตัวนี้ด่างพร้อยทุกสิ่งอย่างก็ด่างพร้อยไปกับพวกเธอด้วย ไม่มีใครสามารถช่วยพวกลูกพวกเต้าได้นะลูกนะนอกจากลูกเต้าจะช่วยลูกตัวของลูกเอง ผู้ที่ตกระกำลำบากก็คือใครก็คือตัวของลูกเอง ผู้ที่หัวเราะเยาะเย้ยเยาะหยันก็คือใครก็คือพวกเปรตพวกผีพวกมารที่ครอบครองนครใจของลูกของเต้า เพราะมันไม่นำพาให้พวกเราไปดี แต่ว่ามันนี่ ลวดลายนี่ชนิดที่บอกเราว่าเราตามไม่ทันหรอกลูก เพราะที่มันจะทำชั่วนี้เราเดินจงกรมนั่งภาวนาอยู่เราปฏิบัติดีสวดมนต์ไหว้พระอยู่มันก็เคลือบมาเคลือบมาเคลือบมา ได้ช่องเมื่อไหร่ก็หาวิธีให้เราโกรธ หาวิธีให้เราโลภหาวิธีให้เราหลง หาวิธีให้ทะเลาะเบาะแวงกัน ดูสิลูกเก่งไหมล่ะลูก นี่แหละใครจะสามารถมีสติ มีปัญญาที่จะสามารถออกจากพวกนี้ได้ ใครนั่นแหละพุทธเจ้าและสงฆ์สาวกผู้เลิศเป็นผู้นำพาพวกเราออกก่อนแล้วก็สอนลูกสอนเต้า สอนเอาสัจจะความจริงสอน ดังที่หลวงปู่พูดให้ฟัง ถ้าลูกเต้ามีสัจจะลูกก็ออกได้ในปัจจุบัน ถ้าลูกเต้าไม่มีสัจจะความจริงลูกไม่สามารถออกได้เลย ศีลมันก็ด่างพร้อยเพราะลูกก็มีสัจจะ ข้อวัดปฏิบัติมันก็ด่างพร้อยถ้าไม่มีสัจจะ ก็ดีแล้วก็ดูที่ลูกเราตั้งสัจจะแล้วจะนอนเท่านั้นชั่วโมงตัวนี้ชั่วโมงลองตั้งสัจจะดูที่ ลุกขึ้นอ้าวเราตั้งสัจจะไว้เราต้องรีบลุก ถ้ามีสัจจะก็เงอเงอต่อไป เหมือนเป็ดเหมือนผี เหมือนคนไม่มี ไอ้ สติกำลังปัญญาอะไร นั่นลูกมันเป็นลักษณะนั้นนะ ถ้าลูกต้องการดี ต้องการเป็นคนดีต้องการได้ดี ก็ต้องมีสัจจะอย่างเดียวเสียก่อน ก่อนที่อย่างอื่นจะไหลรวมกันเป็นกำลังใหญ่ นี่หลวงปู่พูดหลายครั้งหลายหนให้ลูกให้เต้าฟังเรื่องสัจจะ ถ้ามีสัจจะแล้วก็ทำได้เอาช่วงนี้เราทำงานเอาช่วงนี้เราภาวนาเอาช่วงนี้ข้อวัดปฏิบัติเอาช่วงนี้ก็ต้องรู้ เราจะนอนตอนนี้ชั่วโมงละวันนี้ เอาวันนี้ดูนอนชั่วโมงหนึ่งไหวไหมเสร็จโซเซลองสักสองสามวัน ไม่ไหวเอาตั้งสัจจะใหม่เอาสักสองชั่วโมง ตั้งสัจจะ สองชั่วโมงไหวไหมอ่าสองชั่วโมงไม่ไหวยังเซโซเซอยู่ลมปุ๊บลมป้าบอยู่เป็นซึ่งดึงซึลืออยู่ ต้องสู้อยู่สักสองสามวันหรืออาทิตย์ไม่ไหวก็เพิ่มให้มันอีก มันจะอยู่ตัวของมัน สามชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมง ตัวไหนมันอยู่ตัว แต่ถ้าเลยสี่ชั่วโมงไปแล้ว มันเป็นขี้เกียจ มันเป็นขี้เกียจขี้ค้าน คือเราจะพูดตามธรรม กลางวันนี้ถ้าใครไม่นอนได้ผู้นั้นจะดี ถ้านอนกลางวันนี้มันจะเปี้ยมันจะเพลีย มันจะเหมือนกับคนสลึมสลือ นอกจากมันมีเหตุที่ไม่ได้พักผ่อนจริงๆงีบบ้างสักสิบนาทียี่สิบนาที แต่ถ้าเป็นชั่วโมงแล้วมันจะเป็นสลึมสลือ นอกจากธาตุขันธ์ จะวิบัติ เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอในบางสิ่งบางอย่าง คือการทำงานเกินกำหนดของมัน จึงจะพักผ่อนเป็นชั่วโมงได้ ถ้ากลางวันเป็นชั่วโมงได้เรื่อง เริ่มละเริ่มเป็นสลึมสลือเหมือนคนเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างนั้นคนนอนมากจึงชอบเจ็บไข้ได้ป่วย คนเดินมากทำงานมากจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยลองพิจารณานะลูกนะ นี่เนี่ยที่หลวงปู่ได้ดีดีเพราะสัจจะบารมีหลวงปู่เพราะสัจจะความจริงที่หลวงปู่ได้ตั้งแล้ว แม้อยู่ป่าอยู่เขาเราก็ตั้งใจจะตลอดแม้จะมีพวกเสือพวกช้างหรือพวกงูพวกอะไรมากินเราเราก็สละให้สละให้ถือว่าเป็นกรรมที่เราได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีต เราไม่ได้ด่างพร้อยเรื่องอะไรเพราะเรามีสัจจะตัวนั้นเป็นตัวตั้งมั่นอยู่ ตื่นขึ้นมาเราก็พิจารณาสัจจะเราตอนจะนอนเราก็พิจารณาสัจจะเรายืนเดินอยู่เราก็พิจารณาสัจจะเราด่างพร้อยหรือไม่ ขนาดนั้นนะลูกนะ ด้วยสัจจะความจริงจึงทำให้โลกธาตุหวั่นไหว เพราะพวกกายทิพย์เทบุตรเทวดาจะเคารพสิ่งหนึ่งสิ่งเดียว ที่ลูกเต้าคาดไม่ถึงมากที่สุด คือสัจจะความจริง